ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ นกช่างคุยและเพื่อนร่วมทุ่ง เจาะลึกวงศ์นกเอี้ยงและนกกิ้งโครง วงศ์นกเอี้ยงและนกกิ้งโครงเป็นวงศ์นกเกาะคอนในกลุ่มนกร้องเพลง มีลักษณะเด่นคือจะงอยปากค่อนข้างแบนเล็กน้อย และยาวกว่าหัว รูจมูกไม่มีสิ่งปกคลุมและไม่ทะลุถึงกันเพราะมีผนังกั้น และตั้งอยู่ใกล้มุมปากมากกว่าจะงอยปากบน มุมปากไม่มีขนแข็ง จะงอยปากแข็งแรง ปลายปีกแหลม ขาแข้งอ้วนสั้นปกคลุมด้วยเกล็ดชนิดเกล็ดซ้อน แข้งยาวกว่านิ้วที่3รวมเล็บ บริเวณโคนนิ้วเป็นอิสระ หางสั้นบินเก่ง บินเป็นแนวเส้นตรง นกที่มีขนาดเล็กจะมีปีกเรียวยาว ในขณะที่นกขนาดใหญ่กว่าจะมีปีกที่กว้างและมนกว่า มักมีสีขนที่เข้ม การกระจายพันธุ์ มีการกระจายพันธุ์ไปในหลายพื้นที่ ทั้งในป่าทึบ ภูเขา หรือแม้กระทั่งพื้นที่เปิดโล่ง หรือตามชุมชนเมืองที่อยู่อาศัยของมนุษย์ มีพฤติกรรมที่เป็นที่รู้จักกันดีคือ อยู่รวมกันเป็นฝูง บางครั้งอาจเห็นพวกเขาทะเลาะกัน ชอบส่งเสียงร้องดัง ร้องเก่ง และสามารถเลียนเสียงต่างๆได้ แม้แต่ภาษาพูดของมนุษย์ จึงนิยมนำมาเป็นสัตว์เลี้ยง มันกินอาหารจำพวกแมลง เมล็ดพืชและผลไม้ สร้างรังอยู่ตามกิ่งไม้ หรือบนยอดมะพร้าว ต้นปาล์ม บางชนิดทำรังอยู่ในโพรง โดยจะไม่เจาะโพรงเอง แต่จะอาศัยโพรงเก่าหรือแย่งมาจากสัตว์ หรือนกชนิดอื่นๆ มีอาณาเขตของตนเอง และจะปกป้องอาณาเขต วงนกเอี้ยงและนกกิ้งโครงนี้ ทั่วโลกทั้งหมดมีราว 112 ชนิด ใน 28 สกุล บางข้อมูลก็มี 27 สกุล พบได้ทั้งเอเชีย ยุโรป แอฟริกา อเมริกาเหนือ ออสเตรเลีย ทางตอนเหนือ และนิวซีแลนด์ ความสามารถพิเศษ นกขุนทองเลียนเสียงมนุษย์ได้เก่งที่สุด เพราะมีอวัยวะพิเศษที่ลำคอเรียกว่ากล่องเสียง ที่ช่วยในการสร้างเสียงที่ซับซ้อน มีลิ้นที่หนาและอ่อนนุ่ม มีความจำดี ทำให้สามารถเลียนแบบคำพูดของมนุษย์ได้ และมีสัญชาตญาณทางสังคมที่ต้องการเลียนแบบเสียงเพื่อการสื่อสารในสังคม โดยธรรมชาติแล้ว นกขุนทองเป็นสัตว์สังคมที่มีสัญชาตญาณชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง การเลียนเสียงเป็นวิธีที่พวกมันใช้เพื่อหาเพื่อน สร้างความคุ้นเคยกับสิ่งแวดล้อมใหม่ หรือแม้กระทั่งใช้ในการหลีกเลี่ยงศัตรู นกเอี้ยงสาลิกา มันชอบเลียนเสียงเช่นกัน ถึงนกเหล่านี้จะสามารถเลียนเสียงมนุษย์ได้อย่างใกล้เคียง แต่พวกมันก็ไม่เข้าใจความหมายของคำที่เปล่งออกมา เพราะอย่างนี้ คนโบราณถึงได้เปรียบคนที่พูดไม่รู้จักหยุด พูดเก่ง พูดไปเรื่อย แต่หาความหมายไม่ได้ว่า พูดเป็นนกแก้วนกขุนทองนั่นเองครับ นกเอี้ยงที่เราพบได้บ่อยๆตามสนามหญ้า หรือตามต้นไม้ใกล้บ้านของเรานั้น บางทีหากเราไม่สังเกตดีๆ ก็อาจแยกไม่ออกระหว่างนกเอี้ยงสาริกากับนกเอี้ยงหงอน ถึงแม้ว่าเมื่อนำภาพนกสองชนิดนี้มาเทียบให้ดู จะมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนก็ตาม แต่การดูแบบผิวเผินไม่สังเกตก็ไม่อาจทราบได้ว่าคนละชนิดกัน หรือบางทีพวกเขาหากินใกล้ๆกัน ก็อาจคิดว่าเป็นตัวผู้กับตัวเมีย เนื่องจากมันมีขนาดที่ใกล้เคียงกันมาก อีกทั้งลักษณะรูปร่างก็คล้ายๆกันนั่นเอง ปากนกเอี้ยงสาริกาสีเหลือง ปากนกเอี้ยงหงอนก็สีเหลือง ขานกเอี้ยงสาลิกาสีเหลือง ขาเอี้ยงหงอนก็สีเหลือง ก้นและปลายหางเอี้ยงสาลิกาสีขาว ก้นและปลายหางเอี้ยงหงอนก็สีขาวเหมือนกันครับ ส่วนจุดที่แตกต่างกันคือ เอี้ยงหงอนมีหงอน ส่วนเอี้ยงสาลิกาไม่มีหงอน เอี้ยงสาลิกามีหนังรอบตาด้านล่างสีเหลือง ส่วนเอี้ยงหงอนไม่มี เอี้ยงสาลิกาส่วนหัวสีดำ ลำตัวสีน้ำตาล ปลายปีกและหางสีดำ เอี้ยงหงอนหัวและลำตัวสีดำ แถบปีกก้นและปลายปีกสีขาว ความสำคัญต่อระบบนิเวศ พวกเขาช่วยควบคุมปริมาณของแมลง โดยการกินแมลงและหนอนเป็นอาหาร อีกทั้งช่วยกระจายเมล็ดพันธุ์พืชต่างๆได้เป็นอย่างดีเลยครับ ความน่ารัก ภาพสวยๆ ที่น่าดูน่าชม คือพวกเขาหากินกับฝูงวัวควาย คอยกินแมลงที่กระโดดออกมาจากการเล็มหญ้าของวัวควาย บางทีพวกเขาอาจมุดเข้าไปกินแมลงในใบหูของควายก็มี แต่ปกติมักพบเกาะบนหลังควายเพื่อรอกินแมลงที่มาตอมหลังควาย เพราะหางของวัวควายไม่สามารถไล่แมลงได้ทั้งตัว ก็ต้องอาศัยพวกนกเหล่านี้ช่วยไล่และกำจัดแมลงนั่นเอง วงนกเอี้ยงและนกกิ้งโครงที่ช่องของเราสำรวจและถ่ายภาพได้ในธรรมชาติ มีดังนี้ครับ กิ้งโครงแกลบปีกขาว กิ้งโครงแกลบหัวเทา กิ้งโครงคอดำ นกขุนทอง เอี้ยงสาลิกา เอี้ยงหงอน ปิดท้ายด้วยนกที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าเอี้ยงเหมือนกัน แต่มันเป็นคนละวงกันนะครับ นั่นคือนกเอี้ยงถ้ำ ซึ่งดูๆไปก็คล้ายนกเอี้ยงอยู่บ้าง ซึ่งคนพบครั้งแรกก็อาจคิดถึงนกเอี้ยง และพบมันในถ้ำ หรืออาจเป็นบริเวณใกล้ๆถ้ำ ก็เลยตั้งชื่อมันว่านกเอี้ยงถ้ำ แต่มันเป็นนกในวงนกกระเบื้องครับ หากท่านมีข้อคิดเห็น หรือมีข้อเสนอแนะประการใด ก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันเข้ามาได้ ขอบคุณที่รับชม ขอให้ท่านสุขภาพดี มีความสุข ปราศจากทุกข์ โศก โรค ภัย เจริญด้วยศีล สมาธิ ปัญญา เบิกบานทุกย่างก้าว มีสติทุกลมหายใจ ป้างคอมสารคดี สวัสดีครับ